สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มี Toyota Vios เข้าใหม่หนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ พี่ๆขา ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว E ค่ะ เป็นตัว E AIR BAG นะคะ พี่ๆขา เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ พี่ๆมีประกันภัยชั้นหนึ่ง ภาษีปี หกเก้า นะคะ ภาษีกลางปี หกเก้า เลยค่ะ พี่ๆขา รถบ้านมือเดียวป้ายแดง รถผู้หญิงใช้งานนะคะ มีติดสเกิร์ตมารอบคันค่ะพี่ๆขา ติดคิ้วกันสาดมาด้วยค่ะพี่ๆ สีสันมีขีดข่วนนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ เป็นสีขาวค่ะพี่ๆที่สำคัญคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ พี่ๆขาใช้น้ำมันเบนซินล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้เราขายที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ พี่ๆขา ได้ Vios สีขาวสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะพี่ๆภายในเป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ สะอาดสะอ้านไม่มีขาดค่ะพี่ๆค่ะ พวงมาลัยแบบ พวงมาลัยหักค่ะ หักหรือหยัก มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะ คอนโซลหน้าสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะแอร์จะเป็นแอร์ปรับแมนนวลนะคะ วิทยุเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ มีกุญแจสองดอกนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรีโมทหนึ่งค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้วที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ฝนตกหนัก
วิทยุใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆ
นะครับ แล้วก็ มีปรากฏการณ์
เสียงขึ้นลงได้ แอร์ปรับแมนนวลนะคะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าค่ะพี่ๆค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกขึ้นลงได้ทุกบานค่ะพี่ๆ ที่ใส่กาแฟค่ะ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ พื้นเพดานข้างบนสะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆ มีแค่ยันพระอาจารย์เจิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชม จาก ฝั่งซ้ายกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ กระจกปรับข้างใช้งานได้ปกติค่ะ แผงประตูบานหน้าค่ะพี่ๆ แผงประตูบานหน้าบานหลังด้านขวานะคะ หลังคนขับค่ะ เบาะด้านหลังค่ะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆ มียางอะไหล่อยู่ครบค่ะ ฝั่งขวาจ้า แผงประตูซ้ายข้างหลังนะคะ เล่มสวยๆเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะคะพี่ๆขาภาษีกลางปีหกเก้าค่ะ มีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะพี่ๆ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ มาดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะพี่ๆค่ะ หน้าหลังเดิมๆค่ะพี่ๆ น็อตฝากระโปรงฝั่งขวาค่ะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ คานจากฝั่งซ้ายค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ฝั่งขวาฝั่ง อา ค่ะ สติ๊กเกอร์เหรียญบาท มอกโตโยต้า เดี๋ยวหนูไปสตาร์ทนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวหนูไปสตาร์ทแล้วก็เรากลับมา ชมและฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม กระจกขึ้นลงได้ทุกบานนะคะ ข้างหลัง นี่ค่ะ เราสตาร์ทกันแล้วค่ะพี่ๆ เสียงนิ่งๆ นิ่มๆเลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจมาดูรถทดลองขับได้นะคะ ยางจะเป็น อาร์ สิบห้า นะคะพี่ๆ อาร์ สิบห้า ค่ะพี่ๆค่ะ ยางปีสองหนึ่งค่ะ เปิดไฟสิ อืมฮึฮึ อืมฮึ ชึบ พี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจ Vios คันนี้นะคะ สามารถมาดูรถทดลองขับได้ค่ะพี่ๆ มาดูรถทดลองขับได้นะคะ รถอยู่เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ ขายเป็นเงินสดนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะพี่ๆ มือเดียวป้ายแดง สวยๆเดิมๆ รถบ้านเล่มเดิม มีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ มาดูรถได้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่ๆค่ะ